ชแวะแพ้เพื่อนๆ
ครับผม
สวัสดีสวีดัตเพื่อนๆชาว เอฟ ซี ที่น่ารักของพีพีนะจ๊ะ วันนี้มีนางฟ้าอีกแล้ว
ต้องครับพี่
นะครับ รถสวยรถดีต้องพีพีนะจ๊ะ
ต้องครับผม
ก่อนรับชมคลิปเราอยู่ที่ไหนจ๊ะน้องเอ็ก
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับผมโดยตรงเสากิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ใกล้ไม่ไกลครับผมพระรามสองมาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้เรามีอะไรมาฝาก เอฟ ซี จ๊ะน้องเอ็ก
Mitsubishi Lancer พี GLX Limited ครับพี่ปีสองพันแปด
ออโต้นะ
ต้องโอ้สวยมากๆพี่คันนี้
รถสีสันนี่ถือว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นออโต้เครื่องเกียร์เป็น วี วี ที ไอ ด้วยนะครับผม คันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับอ่านดูพร้อมกันเพื่อนๆนะ วันนี้หลังเต็นท์นะครับ Mitsubishi นะครับ Lancer นะครับนะครับ คันนี้เนี่ยเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็เป็น วี วี ที ไอ ด้วยนะครับ ล้อแม็กนะครับ แล้วก็ยางใหม่ด้วย เป็นของกู๊ดไลท์นะ
ใช่แล้ว
รู้สึกว่าปี ยี่สิบ ขึ้นด้วยเพื่อนๆ
ปีสองครับผม
โอ้โห ปี ยี่สิบสอง ด้วย
ต้อง
ก็ถือว่ายังใหม่นะ
ใช่
เนี่ยครับ เงางามน้องเอ็ก บอกเลยว่าเงามากๆ ตัวนี้เป็น limited นะ เพราะว่าที่เปิดประตูเลยจะเป็นโครเมียมนะ ถ้าตัวธรรมดาเนี่ยที่เปิดเป็นธรรมดา แล้วก็เบาะภายในก็จะเป็นกำมะหยี่ด้วย
ใช่ข้างในทำมาอยู่ครับผม
ครับผม เนี่ยฮะ limited G L X I Power ไฟฟ้านะครับ สีสันสวยงามต้องคันนะเพื่อนๆนะ สวยจริงๆจ้ะ มีกล้องหลังด้วยนะฮะ นี่ครับ ยังแหลมกันเลยทีเดียวเชียวนะเพื่อนๆนะ เนี่ยครับ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียว นี่ดูฉากนี้มั่งนะครับ โครเมียมนะ สวยงามหมดเลยทุกชิ้นนะครับ เนี่ยครับ สวยงาม ภาษีไม่ใช่หกหกหกเจ็ดนะ หกแปดเพื่อนๆ
หน้าเลยครับผม
ปีหน้าเลยทีเดียวเชียว มีกล้องหน้าด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังด้วยนะ นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยทีเดียวเชียว วันนี้มาเวนี้นะ นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะ อ่า ขอดูภายในหน่อยครับ น้องโดครับผม วันนี้เรามาตรีมเขียวเหนียวซับกันนะทุกคน มาดูแผงข้างประตูก่อนเพื่อน นี่ฮะแผงข้างประตูก็สวยงามนะ แล้วก็ซื้อกระจกเป็นลายไม้ด้วยนะครับผม สวยๆเลยทีเดียวเชียวนี่ฮะ เบาะสีไขควงด้วย
แค่สีครีมครับผม
สีครีมก็บอกเลยสวยเลยนะฮะนี่ฮะถ้าตัวท็อปเนี่ยจะเป็นสีครีมนะ แล้วก็ตัวธรรมดาจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ แล้วก็ปรับข้างได้ ปรับยกก้นได้นะครับ แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นลายไม้ด้วย
ครับผม
ภายในถือว่าสวยนะ นี่ครับ
สวยมาก
มันยังไม่มืดมากนะวันนี้เนาะ
สวยทุกจุดจริงๆครับพี่
เกียร์ออโต้คอนโซลสวยนะ เอ บี เอส แล้วก็เป็นน่าจะเป็นแอร์แบ็กคู่ด้วยนะ ถ้าจะไม่ผิดเนี่ย ถ้าตัวท็อปเนี่ย ไปดูฝั่งนู้นกัน เนี่ยครับแผงประตูเนี่ยสวยทุกบานเลยนะเพื่อนๆยังแหลมกันเลยทีเดียวเชียวเนี่ยฮะคอนโซลคอนโซลนี่สวยสะอาดนะ ลายมงลายไม้ทุกชิ้นเนี่ยบอกเลยว่าเดิมมากๆนะครับ
ครับผม
เก็บเก็บของนะอ๋อสองชั้นนะครับเก็บบัตรเก็บการ์ดได้แล้วก็เก็บเข้าเก็บของได้เบาะหนังสวยสะอาดนะครับ
ใช่มีสอง ใช่ครับผม
ขอดูสองแถวหน่อย ผมนึกว่าจะขับรถสองแถวมาให้พี่ดูไม่ใช่นะแผงประตู
ใหญ่เลยครับผม
เต้นใหญ่ไปแผงประตูสวยสะอาดนะ เนี่ยสวยจริงๆนะครับ
ครับผม
พนักแขน
ใช่
ก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ สวยๆกันเลยทีเดียวเชียวนะบอกผู้นายก็เรียบร้อยนะครับผ้าหลังคาสวยงาม นะครับรถบ้านรถเดิมเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับน้องเอกมันจะไม่ค่อยเยินๆนะคิ้วเคิร์ฟก็ยังโอเคอยู่ ไม่แพงด้วยเอาขอดูท้ายสักนิดนึง แม่ยังแหลมกันเลยทีเดียวเชียว
เด้งดึงดัง
ท้ายก็กว้างขวางนะ เนี่ยเก็บข้าวเก็บของได้สบายๆนะ นะครับผมยางอะไรเป็นไงบ้างขอดูนิดนึง
เวพี
นี่ยางอะไรก็ยังโอเคเลยเพื่อนๆนะ สีเดิมนะไม่ได้กลับสีอะไรนะรถเดิมสีเดิมเครื่องเดิมนะเพื่อนๆนะครับแล้วก็เป็น limited ด้วยนะครับ รถสวยกันเลยทีเดียวเชียวนะไปห้องเครื่องกัน ฝากระโปรงก็ยัง
เป็นครั้ง
ปุ๋งปิงปุ๋งปิงอยู่นะขอเคาะนิดนึง อืมเดิมจริงด้วยนะครับอ่ะมาดูพร้อมกันเพื่อนๆคานหน้าก็เดิมนะครับหม้อนุ่งหม้อน้ำเนี่ยก็ยังเดิมสะอาดอยู่นะ สติกเกอร์ก็ยังเดิมอยู่นะครับไม่มีช่วงหนักจมน้ำนะ เนี่ย รถเดิมนะ นะครับถ้ารถดีก็ <coughs> ต้องใส่มาเก่าไง
ผมร่วงด้วย
ผมลงเลย น้ำตาจะไหลวะฝาเครื่องยังสวยสะอาดอยู่นะเห็นไหม
ครับผม
ก็ยังไม่ได้มีแงะแกะอะไรแต่อย่างใดเนาะ จะจงในชาร์จคอมแอร์เดิมแล้วกันคันนี้บอกเลยไม่แพงด้วยเพื่อนๆ มาขอชมหน่อยครับขอยนชมหน่อยน้องโดโด สตาร์ทติดฉลึง
ครับผม
สวยมากๆเพื่อนๆ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะ Mitsubishi Lancer GLXi นะจ๊ะ New Lancer ปี สองพันแปด
ถูกต้องครับพี่
สวยๆเลยนะ
ครับผม
ถือว่ารถเรียบร้อยมากๆคันนี้เท่าไหร่ดีจ๊ะน้องเอก
ใช่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพอไหมพี่
โอ้โหตุ้ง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 คันนี้พี่เช็คราคากลางมาละ มีตั้งแต่เจ็ดหมื่นแปดหมื่นบาทนะ
อ่า
แสนหนึ่งถึงแสนหกก็มีนะ
อ๋อครับผม
แล้วแต่สภาพเลยนะครับรถมือสองเนี่ยบอกเลยแล้วแต่สภาพจริงๆนะครับ
ใช่อยู่ที่ความพอใจด้วย
ถูกต้องครับผมส่งฟรีทั่วไทย
ฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับผม
สบายสบายเลยนะ
โดย ต้องโดยทีมงานพี่ป๊อปรถยกสบายใจหายห่วงได้พี่
ยกได้ยกดี
ยกทั้งทีต้องป๊อปรถยกครับผม
จับมือหน่อยสุดยอดจริงมีในฝ่าย เอฟ ซี ไหม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่หน้าเพจ Facebook ผมชื่อพีทคาดู Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวเลยพี่
วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนอุ้ยลืมบอกไป
ว่าครับผม
เรามีเรามีเทน่า
อ่า
ใช่ไหมฮะแล้วเรามีเบนซ์
ใช่
แล้วเราก็มีโตโยต้าวิ
ต้อง
ตึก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 
รอรีวิวรอรีวิว
อีกหลายคันเลยเนาะอ่ะโอเคฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับผม โอเคครับพี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดติดตามช่องมากๆด้วยนะครับ
ใช่
เป็นกำลังใจให้เรานะครับเราจะได้มีกำลังใจนะครับ
ถูกต้องให้เดี๋ยวพี่ ใช่
มาผลิตคลิปดีๆมาฝาก เอฟ ซี กัน
ต้อง
อุ้ย คนนี้ใครอ่ะนี่ครับ อีกหนึ่งกำลังใจนะจ๊ะ
ครับผม
คนนี้ใครเอ่ย น้องไม่สาวทำอะไรจ๊ะ อ่ะฝากร้านสักนิดนึงนะครับมาพีพีต้องทำไมนะจ๊ะ
ลูกค้าต้องได้ลงรถกับหนูนะคะ
โอ้ขอบคุณมากๆไปขอตัวลาไปก่อน
ครับครับ
นะจ๊ะไปแล้วจ้ะ ตุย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